เอามาแลกเลขศูนย์
เอามาแลกเลข0กับเลข1
แนวหน้า
แนวหลังให้มันดีแล้วก็แนวหน้าเขาก็จะยึดดินเราคืนของเราคืนให้หมด และ
ทัพหญิงแม่ทัพหญิงจับมือทางนี้นะคะ
นี่
จับมือทางนี้ด้วยนะคะ
ฉันเงิน 3,000นั้นซื้อน้ำมาแล้วนี่
เออ
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว กาแฟได้กินได้ยาวๆอยู่
น้องแอฟบอกพี่เขาสู้ๆนะโอ้
เอาจับมือยังจับมือกันยัง
โอ้
โอ้โหจับมือสู้ๆโอ้โหจับมือลุงโจ้ด้วย
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอเคไป
สวัสดีนะ
ครับขอบคุณครับกำลังใจัให้คร
คร บผ
เดี๋
ับ
ม
ยวไปเยี่ยมถึงฐานเลย
ได้กลับบ้านกันหรือยัง
เดี๋ยว
ไหน
อ่า
ไหน ไหนกาแฟเอาพี่ไหนเอากาแฟ
คนช่วยยก ได้กี่แพ็คได้กี่แพ็ค
ไหนกาแฟ โน่น
หมดแล้วเมื่อกี้ทหารมาชุดหนึ่งก็แบ่งไปแล้ว
อ๋อเติมกาแฟสำเร็จรูปให้ทหารแล้วก็เติมกาแฟเติมอะไรหลายๆอย่างให้อาจารย์ทาเยเนาะ บำรุงธาตุขันธ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ใช่
เอามาแลกเลขศูนย์
เอามาแลกเลข0กับเลข1เนาะครับผม
จานฝากส่งต่อให้ทหารนะคะ
นั่นแหละ
กาแฟ
แล้วเขาถามเอาน้ำแล้วค่อย
แถมกาแฟ
แบ่งกาแฟให้
แถมกาแฟ
แถมกาแฟ
โอ้
นี่กาแฟอย่างนี้นะปะลุยเด้อ ซื้อแบบนี้ง่ายมันถูกหน่อย
มันถูกหน่อย อันนี้ส่งมาในลังอ่ะแพง
ไอ้นั้น
5,000 กว่าได้นิดเดียว
5,000 กว่าได้ลังเดียวอันนี้
เลยหลังน้อย
เราซื้อ 3,000 4,000 เราได้เต็มคันรถ นะอ่ะโอเคครับ
แล้วไอ้
อันนี้จานฉันนี่ประจำ
อันนี้ใช้อร่อยพี่
ทางนี้แทนน้ำตาล
แทนน้ำตาล
สำหรับ
สำหรับคนผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยอันนี้ดีมากนะพี่ ไว้ชงกาแฟนะไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่อันนี้แทน มันจะดีมาก แล้วเรียบร้อย
2,000 แพ็ค
2,200 2,220 แพ็ค
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
จานจะมีอีกไหม
นะ
น้ำนี่จะเอาอีกไหม
เอาถ้าหมดก็เอา
ฮะ
ถ้าหมดก็เอาเพราะยังไม่ได้ดินหมดก็ต้องเอาน้ำไปแลกดินให้หมดก่อน
ไม่ได้เอามาฉันเองแล้วจานเนาะ
นะ
จะต้องรีบเติมก่อนวันที่10
หมายถึงว่าดินยังไม่ได้หมดต้องเอาน้ำมาแลกดินจนกว่าดินจะได้หมด ฉันเองไม่มีปัญหาไม่เป็นไร ก็ให้แต่
ให้แต่แนวหน้า
อยู่ แนวหลังให้มันดีแล้วก็แนวหน้าเขาก็จะยึดดินเราคืนของเราคืนให้หมด แลกเปลี่ยน
เอา ไปลูกไป สายบุญสุรินทร์ทีวีโดยสมาคมอัสดินนะฮะโดยแม่คุณพนิษน้อยดูรงพิสิทธิ์กุลแล้วก็สายบุญสุรินทร์ทีวีวันนี้เราเติมน้ำใจ กำลังใจจากแนวหลังสู่แนวหน้า 2,000 แพ็คนะแล้วก็ ลูกหลานอาจารย์ทาเยเติมมาอีก100กว่าแพ็คนะแล้วก็บริษัทอะไรเนี่ยฮะบริษัทน้ำดื่มซากุระ
โอ้ผู้งานเขาเติม สมทบด้วย
น้ำดื่มซากุระจำกัดเติมอีกเท่าไหร่พี่
120
120 แพ็คเติมอีก120แพ็คอ่ะโอ้โหเป็นกำลังใจครับกับโครงการ น้ำ แลกดิน โครงการนี้จะไม่เจ๊งฮะ จะสนับสนุนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้แผ่นดินไทยทั้งหมดกลับคืนมาครับอ่ะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทหารไทยด้วยฮะสู้ๆครับวันนี้ฝากกาแฟฝากขนมไปให้น้องๆนะฮะครับผม
โอเคครับ
น้องแอฟเป็นยังไงบ้างลูก
เป็นไงคะ
ดีไหม น้องแอฟบอกว่าดีมาก
ดี ไหนหนูจะให้กำลังใจพี่เขายังไงคะ
อ่ะส่งให้พี่เขา
ว่าไง
เออแต่ตอนก่อนน้าเธอพูดจริงแท้
อ๋อ
อ่ะ
โอเค
ใส่ในรถเลยลูก
ใส่ในรถเลยใส่ในรถเลย
อ่ะหนูเอา
เอาเลย นี่นะคะน้ำดื่มคร
เดี๋ยวยืนตรงนี้ยืนตรงันี้
บ
ดูเอา
ยืนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
วันนี้2,000เกือบ 2,300 แพ็ค
อ๋อ
นะคะ อันนี้ลงไปแล้วนะคะ
ครับลงบางส่วนเลยครับ
อ๋อ
เอามาแถว
ไปเอาต่อกันลูกต่อกัน
ให้พี่เขาถ่ายก่อนเดี๋ยวเราค่อยคน
เอาเลย ช่วยกันจะใส่ได้กี่แพ็คเนาะ เออ
เอา
เอา
เดี๋ยวมาอีก
เดี๋ยวก็มาเอาเรื่อยๆไม่ รถคนไม่พอหรอก100 แพ็คน่ะ
สองมันสองต่อพี่ ผมฝั่งนี้ด้วย รับเลยสอง มา ทำสามสายก็ได้
ลง 2,000 แพ็คจนจะหมดแล้วใช่ไหม โอ้เท่นะเนี่ย
ลงไปได้เท่าไหร่แล้ว ฝั่งนู้น ลงไปเท่าไหร่แล้ว
1,800แล้วครับ
โอ้โหเหลือ200
เหลืออีก200เอาสู้สู้
วันนี้บริษัทน้ำดื่มร่วมด้วยช่วย 120แพ็คนะคะ
เดี๋ยวรถกระบะมาลงอีกไงรถกระบะ
ผมไม่รับเลย
กำลังใจ กับโครงการน้ำแลกดินนะครับกับเอาให้ท่าน
หมดมาเอาอีกน้ำ เต็มคันรถนะคะ
หายรูปแป๊บเดียว
อ๋อ นี่นะคะ
พักก่อนเขาเขาร้อน
1,000 ทางนู้นอีก 1,000 แล้วก็อยู่ในรถอีก วันนี้เอามาหมดบริษัทไหมคะเนี่ย
วันนี้เขาแก่มาอีก
มันหลายที่นี่
เนาะ หลายที่เขาสั่งเนาะ
นี่ของน้องแอฟ
ของน้องแอฟ
ของน้องแอฟค่ะ
นี่ก็ของ
น้องแอฟมาขนน้ำแล้วลูก โอ้วันนี้ใส่เสื้อไทยนี่รักสงบมาด้วยนะเนี่ย
ตอนแรกผมว่าจะทำโรงน้ำ
ทางนู้น2 คันรถนะคะ คันละ1,000แพ็ค ทางนี้น้องแอฟมาอีก ช่วยกันเยอะเลย 2,000 แพ็คผ่านไปแล้ว 1,800แล้วเนาะ นะคะกอง นี้ 1,000แล้วก็ กองนี้ 1,000นะคะ จัดเต็ม จัดเต็ม ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ แม่คำนายโดยลงที่สุดและคณะสายบุญSURINTV วันนี้บริจาคน้ำดื่ม 2,000 แพ็ค ค่ะ นี่ขนาดมีเครื่องมือช่วยก็ต้องใช้คนช่วยเยอะขนาดนี้นะคะ คันนี้นะคะมาส่งน้ำ แล้วก็คันนู้น แล้วก็คันนู้น ของตานี่อะไร
มันเป็นยังไงวะ อ่ะกินไหนก่อนก็กินเลย
กินอะไรก่อนดีอ่ะ